ถ้าลูกชายคลอดมาแล้วขริบตอนคลอดเลยได้หรือเปล่า
เราก็มีตั้งแต่ทำเลยทำในช่วงเด็กก่อนเข้าโรงเรียนซึ่งตรงนี้ต้องดมยา
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปที่ สิบสาม สิบสี่ ขวบอะไรอย่างนี้ก็ฉีดยาชาทำ
ตอนนี้ผมอายุสามสิบเจ็ดปีครับ
ครับ
ครับ
ผมอยากขริบหนังหุ้มปลายอะครับไม่ทราบว่าถ้าขลิบหนังหุ้มปลายตอนอายุเยอะแล้วมันจะมีผลอะไรไหมครับ
ครับ ในแง่ผลดีมีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือทำให้ทำความสะอาดอวัยวะเพศได้ง่ายขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ สิ่งหมักหมมน้อยลง
ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ในแง่ผลดีอีกประการหนึ่งก็คือการที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็สะดวกง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ เหรอคะ
ครับ
มีความสุขมากขึ้น
ค่ะ
ผลเสียมีไหม
มีไหมคะ
มีไหมครับ
นะครับ บางคนก็อาจจะขาดความมั่นใจในช่วงแรกๆ
อืม
เพราะว่าจังหวะที่หนังหุ้มปลายมันเปิดตลอดเวลาอาจจะ
ค่ะ
ครับ
เสียวตรงบริเวณส่วนหัวของอวัยวะเพศ
อืม
ค่ะ
มากกว่าปกตินะครับ
อันนี้ข้อเสียเหรอคะ
นี่เป็นข้อเสียนะครับ
อ๋อ ข้อเสียค่ะ
เพราะว่าตอนใส่กางเกงนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ ถ้าตอนถอดกางเกงไม่เป็นไรนะครับ
อืม
<laughs>
มันจะแบบว่าสัมผัสมันจะมันจะไวขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
สัมผัสไวขึ้นแต่ช่วงประมาณสัก สาม เดือนแรกนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะดีขึ้นครับ ในแง่ของความรู้สึกทางเพศเหมือนเดิมนะครับ ก็คือความต้องการอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
จะมีถี่มีบ่อยเท่าไหร่ที่เคยมีอยู่มีเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะมีลูกอะฮะถ้าลูกชายคลอดมาแล้วขริบตอนคลอดเลยได้หรือเปล่าหรือว่าควรขลิบตอนอายุเท่าไหร่ดีครับ
อืม
จะขลิบตั้งแต่แรกคลอดก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คุณหมอที่ทำคลอดให้ก็จะส่งปรึกษานะครับ คุณหมอที่ทำผ่าตัดขลิบให้ให้กับลูกชาย
อืม
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ทำตรงนั้นเลยก็ได้หรือถ้ายังไม่ทำจะรอลูกเขาโตขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ถามเขาคุยกับเขานะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปตัดสินใจตอนที่ลูกเขาโตขึ้นมาแล้วก็ได้
อืม
เพราะธรรมชาติเนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ยหนังหุ้มปลายมันจะค่อยๆเปิด
ครับ
ค่ะ
นะครับ ประมาณ สองถึงสาม ขวบก็น่าจะเปิดออกได้จนสุดนะ
อืม
ค่ะ
ครับทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้บางท่านเนี่ยเป็นกังวลนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวในช่วงขวบสองขวบแรกมันรูดไม่ลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดลำบากนะครับ
อืม
อาจจะเกิดภาวะติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็เลยบอกคุณหมอว่าขลิบซะเลยก็แล้วกัน
คลิปไปเลย
ถ้าขลิบตั้งแต่แรกเกิดนะครับก็ง่ายตรงที่ว่าเขาจะไม่ต้องดมยาเด็กนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเขาก็อาจจะทำฉีดยาชานิดเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
อืม
ครับ แล้วก็ทำไปเลย
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กโตขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
หก เดือนไปแล้วนะครับ แล้วคิดว่าจะมาทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องดมยาเด็กซะก่อน
อืม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีตั้งแต่ทำเลยนะครับ
ค่ะ
ทำในช่วงเด็กก่อนเข้าโรงเรียนนะครับ
ครับ
ก็คือประมาณ สอง ขวบแรกซึ่งตรงนี้ต้องดมยา
ค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปที่คุยกันรู้เรื่องแล้วคือประมาณ
ครับ
สิบสาม สิบสี่ ขวบแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับ อย่างนี้ก็ฉีดยาชาทำ
ครับ
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดีค่ะ
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร